ตื่นตื่นตื่น รู้ไหม ว่า พวกเราคือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่างว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ลืมไปแล้วหรือไงเนี่ย มันจะมีอะไรไปเกิดเป็นอะไรมันจะมี มิติอะไรมาแต่ไหนธาตุบริสุทธิ์นี้มันไม่มีมิติมันเป็นธาตุซีโร่ เป็นธาตุที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็นธาตุต้นกำเนิดมิติทั้งหลายก็เกิดมาจากธาตุต้นกำเนิดจะมีอะไรมาแต่ไหนหรอ วัตถุธาตุทั้งหลายเกิดมาจากนามธาตุนามธาตุก็เกิดมาจากธาตุต้นกำเนิดมันจะมีมิติมีนู่นนี่นั่นมาแต่ไหนเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นเทพอะไรมาแต่ไหนหรอ ถ้าถามย้อนกลับไปอ่ะ เทพองค์นั้น เทพเจ้าองค์นี้ นางพญาเจ้าแม่เจ้าพ่อทั้งหลายแหละเกิดมาจากไหนอ่ะ ก็เกิดมาจากการปรุงแต่งไม่ใช่เหรอ เกิดมาจากความคิดนึกไม่ใช่เหรอ แล้วมันจะมีมาแต่ไหนทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราว่ากันมานะมันเกิดมาแต่ไหน พลังงานที่ว่ามาสื่อสารกันด้วยพลังงาน แล้วพลังงานที่สื่อสารกันเนี่ยมันเกิดมาจากไหนอ่ะ ถามต่อเอา มันจะเลิศแค่ไหนก็ตามนะหรือ หรือจะ เป็นพวกโบราณแค่ไหนก็ตามจะเป็นสัตว์ก็ดีจะเป็นสัตว์ประเสริฐก็ดีจะเป็นสัตว์ละเอียดก็ดีจะเป็นกายหยาบกายละเอียดก็ดีเอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ย มันมีขึ้นมาก็เพราะพวกเราคิดปรุงแต่ง อ้าวแล้วความคิดปรุงแต่งมาจากไหน มันก็เกิดมาจากจิตนั่นแหละแล้วจิตคืออะไรอ่ะถามต่อ ตราบใดก็ตามที่ยังไม่รู้แจ้งว่าจิตคือธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใจ บริสุทธิ์ที่มันไม่ได้เป็นอะไรเลย ตราบใดที่ยังไม่รู้แจ้งตรงนี้มันก็หลงยึดอยู่ทั้งปีทั้งชาติว่าฉันเป็นพวกประเสริฐฉันเป็นพวกเจริญ ฉันเป็นสายพลังงาน สายเทพสาย มนุษย์ต่างดาวสายเออว่ากันไป เป็นนู่นนี่นั่น เนี่ยเป็นเข้าไปอยากเป็นอะไรก็เป็นนะฮะ ปรุงแต่งทั้งนั้นเห็นไหมทั้งหมดก็เกิดมาจากการปรุงแต่งไม่ใช่เหรอ ดีก็เกิดมาจากการปรุงแต่งไม่ใช่เหรอชั่วก็เกิดมาจากการปรุงแต่งไม่ใช่เหรอสุขก็เกิดมาจากการปรุงแต่งไม่ใช่เหรอทุกข์ก็เกิดมาจากการปรุงแต่งไม่ใช่เหรอ